สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ วี ไอ ส่องหุ้นนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงหุ้น BEM นะครับ เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเข้าเก็บสะสมนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาดูกันเลยครับ ในคลิปที่แล้วนะครับก็ผมได้พูดถึง บี ที เอส ไปนะครับ ก็มีหลายคนอยากจะฟังเรื่องของ BEM นะครับ ซึ่งทำธุรกิจจริงๆก็จะเรียกว่าคล้ายกันก็ได้นะครับ มีบางส่วนเนี่ยที่คล้ายกันก็คือในเรื่องของรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ทำไมผมถึงบอกว่าหุ้นนี้น่าสะสมในช่วงนี้นะครับ และเช่นเคยนะ เนื้อหาในนี้นะครับไม่ได้แนะนำให้พวกเราซื้อหรือขายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้เราพิจารณาข้อมูลด้วยตัวเราเองก่อนด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนนะครับสำหรับรายละเอียดพวกรายงานประจำปีนะครับ แล้วก็บทวิเคราะห์นะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใน description นี้เนาะอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับ BEM นะครับก็ภาพรวมของธุรกิจนะครับจริงๆเเป็นธุรกิจที่เข้าใจได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็รายได้หลักๆนะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากค่าทางด่วนนั่นแหละนะใช้ภาษาบ้านๆแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือ ยี่สิบเก้าจุดห้า เนี่ยก็คือเป็นรายได้จากค่าโดยสารรถ เอ็ม อาร์ ที นั่นเองรวมทั้งเรื่องของค่า บริหารจัดการในการเดินรถด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอื่นๆเล็กน้อยนะครับ คือเป็นเรื่องของการเอาสถานที่ ทั้ง ส่วนของสถานี เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็เรื่องทางด่วนเนี่ยมาใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาหรืออะไรพวกหรือพื้นที่ให้เช่า ร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีรายได้มานิดหน่อยนะครับในส่วนนี้ ประเด็นหลักๆเลยเนี่ยก็คือรายได้หลักของ BEM เนี่ยมาจากเรื่องของค่าทางด่วนนะครับ จุดแข็งของเขาเนี่ยก็คือต้องเรียกว่าบ้านเราเนี่ยมีลักษณะธุรกิจที่เป็นผูกขาดอยู่เนี่ยอยู่พอสมควรนะครับก็จะคล้ายๆกับ บี ที เอส นั่นแหละ เพราะว่ามีทางด่วนอยู่เจ้าเดียวใช่ไหมฮะ แล้วก็รวมทั้งรถใต้ดินก็มีอยู่เจ้าเดียวด้วยนะครับ ก็จะมีความผูกขาดคล้ายๆกันนะครับ แล้วด้วย ไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันเนี่ย คนในเมืองนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าคนกรุงเทพเนี่ยที่เราเห็นทำงานในกรุงเทพเนี่ยไม่ใช่คนกรุงเทพทั้งหมดนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่รอบนอกนะฮะ ปทุมนนท์ สมุทรปราการอะไรเงี้ยนะ จำเป็นที่จะต้องเข้ามาทำงานในตัวเมืองนะ ก็ไม่สามารถที่จะเลี่ยงเรื่องของการใช้ทางด่วนได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันที่จริง วิ่งข้างบนหรือข้างล่างนะก็ติดพอกันแหละนะฮะ แต่ว่าเขา พวกด้วยความเคยชินนะพวกเราก็จะอาศัยการขึ้นทางด่วนนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจะเรียกว่าเป็นจุดแข็งใหม่ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าอันที่จริงเนี่ยทำธุรกิจกันมาเนี่ยก็มีข้อพิพาทนะฮะกันกับการทางพิเศษนะครับ ทีนี้ใน เพื่อประโยชน์ของของรัฐนะครับแล้วก็ประชาชนนะก็ได้มีการทำข้อตกลงกันนะครับระหว่างการทางพิเศษกับทาง BEM และบริษัทย่อยนะครับในการยุติข้อพิพาททั้งหมดนะครับแล้วก็มีการแก้ไขสัญญาสัมปทานกันใหม่นะครับรวมทั้งมีการขยายอายุของสัมปทานออกไปด้วยนะครับก็จะมีการขยายสัญญาออกไปยาวขึ้นเยอะเลยนะครับก็ไปหมดอายุเอาโน่นเลยปี สองพันหกร้อย นะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะนานมากพอที่แบบเอ่อเป็นธุรกิจที่อยู่ได้ยาวในในช่วงชีวิตของเรากันเลยทีเดียวนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกเยอะนะครับก็อยากให้พวกเราไปอ่านในรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับจะมี ที่พูดถึงเรื่องของข้อพิพาทตรงนี้นะครับทีนี้ในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็ต่อเนื่องกันจากเมื่อกี้นั่นแหละนะก็คือเป็นธุรกิจที่มีสัมปทานนะครับฉะนั้น สัมปทานมีอยู่สองส่วนนะส่วนของทางด่วนก็คือการทางพิเศษนะครับส่วนของรถ เอ็ม อาร์ ที ก็คือกับรฟม.นะครับซึ่งถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยก็จะมีผลกระทบกันกับธุรกิจนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่อ่านจากรายงานนะครับก็จะมีกับประเด็นกับการทางพิเศษเป็นหลักนะครับแต่ว่าเรื่องตรงนั้นก็เคลียร์กันไปแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่คล้ายๆกันกับของ บี ที เอส ด้วยเช่นกันนะครับคือธุรกิจเนี่ยอาจจะชะงักได้จากเหตุการณ์ที่นอกเหนือความควบคุมนะครับก็จะล็อกดาวน์รอบสองนะจะเกิดการประท้วงหรือการก่อการร้ายอะไรต่างๆเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจเหล่านี้มันจะไม่อยู่ชะงักหรอกยกเว้นว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะครับอันนี้ก็ ไม่รวมไปถึงพวกปัจจัยเสี่ยงอื่นๆโดยทั่วๆไปนะเช่นเรื่องระบบ ไอ ที เรื่องอะไรพวกนี้มันมันเป็นเรื่องที่แทบทุกบริษัทมันมีความเสี่ยงพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็จะหยิบมาเป็นแค่บางเรื่องนะครับกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือพึ่งพาผู้รับเหมาเนี่ยแค่ไม่กี่รายนะครับซึ่งก็จะมีซีเมนต์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเอ่อรถไฟฟ้านะครับแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัทจากญี่ปุ่นนะในการที่จะมา สร้างแล้วก็วางระบบของการเดินรถไฟฟ้านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงนะทีนี้ในเรื่องของงบการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่างบ สอง คิว ที่ผ่านมานะครับก็คือตั้งแต่มกรามาจนถึงมิถุนาปีหกสามนะครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยคือถือว่าน้อยกว่าตอนปีหกสองนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าก็เป็นภาพของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีแล้วเพราะว่าในคิวแรกเนี่ย เดือนมีนาเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับแล้วก็คิวที่สองเนี่ยจะมีเดือนเมษาพฤษภาแล้วค่อยฟื้นขึ้นมานิดหน่อยนะครับในตอนช่วง มิถุนายนนะครับฉะนั้นพอเทียบรายได้ไตรมาสต่อไตรมาสแล้วเนี่ย Q on Q แล้วก็เลย คิว สอง ก็เลยยังดูแย่กว่า Q แรกนะครับแต่พอรวมกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าแย่กว่าครึ่งปีแรกเนี่ย ในในปี หกสอง เนี่ยไม่มากนะฮะก็ผมก็มองว่าสัญญาณน่าจะดีละนะครับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยเริ่มกลับมาใช้ทางด่วนนะครับจำนวน transaction เนี่ยเพิ่ม เพิ่มขึ้นเยอะแล้วเกือบจะเป็นปกตินะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อใช้ข้อมูลของเดือนกรกฎาคมปี หกสาม นะเทียบกับปี หกสอง นะครับส่วนเรื่องของจำนวนผู้โดยสารนะครับก็เพิ่มขึ้นมาละจะเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเดือนกรกฎาคมปี หกสอง นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่าสักประมาณเดือนกันยาตุลาเนี่ยน่าจะใกล้เคียงปกติแล้วนะครับแต่ตุลาอาจจะมีไม่แน่ใจว่านักเรียนมีการชิฟการเปิดเทอมปิดเทอมอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับถ้าตุลามีปิดเทอมจำนวนผู้โดยสารอาจจะปรับลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะแต่อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่นะครับแล้วก็โดยส่วนตัวผมนะผมมองว่า ทั้งปีเนี่ยปีปฏิทินนะครับถ้าจะฟื้นตัวเป็นปกติเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงปี หกสี่นะครับคิดว่าการเติบโตตรงนั้นเนี่ยควรจะเติบโตไปตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นถ้าไม่มีโควิดนะครับก็คือจำนวนผู้โดยสารอาจจะมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการ ใช้รถเนี่ยอาจจะมากขึ้นด้วยก็ได้นะครับแต่ก็คือคงต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มี second wave นะฮะก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นกราฟราคาย้อนหลังไปประมาณห้าปีนะครับก็ต้องเรียกว่า มันมีช่วงที่ drop ลงไปนะครับเหลือประมาณ ลงมาอยู่ เยอะพอสมควรนะครับก็คือตอนช่วงเดือนมีนาที่เป็นโควิดนั่นแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปซื้อในราคาถูกๆแบบนั้นอีกเลยนะก็ต้องเรียกว่าใครที่ได้มีโอกาสเข้าไปในช่วงนั้นนะครับก็ถือว่าคุณซื้อหุ้นได้ถูกลงประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาแล้วนะครับช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเก้าบาทนิดๆนะฮะผมมองว่าช่วงราคาที่เราทยอยเข้าซื้อได้เนี่ยก็คือตอนนี้แหละนะครับถ้าจะแบ่งเงินเข้าซื้อนะครับก็ ถ้าเป็นถ้าผมจะเข้าซื้อนะก็อาจจะใช้งบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของงบที่จะซื้อหุ้นหนึ่งตัวนะครับเข้าซื้อที่ราคานี้ก็คือประมาณเก้าบาทถ้าเกิดว่ามี drop ลงมาอีกหน่อยเดี๋ยวเราค่อยเติมเข้าไปเพิ่มนะครับก็จะได้ช่วยเฉลี่ยต้นทุนลงไปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่สักแปดบาทห้าสิบหรือแปดบาทนะครับถ้าเป็นไปได้นะแต่มันไม่น่าจะมีปัจจัยอะไรที่มาทำให้ เป็นข่าวร้ายที่ให้ราคามันลงไปอีกยกเว้นมี second wave นั่นแหละนะครับมาดูความเห็นนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับต้องบอกว่านักวิเคราะห์ที่อ่านบทวิเคราะห์มานะครับสี่บริษัทหลักทรัพย์นะครับก็ ทุกรายนะครับเชื่อว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วก็คือจุดที่แย่ที่สุดคือ คิว สอง เนี่ยแหละนะครับแต่ละที่ก็เลยแนะนำให้ซื้อเหมือนเดิมนะฮะฟิลิปเนี่ยปรับคำแนะนำเพิ่มขึ้นด้วยจากเดิมทยอยซื้อให้เป็นซื้อนะครับแล้วก็มองว่าราคาพื้นฐานปี หกสามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับก็เลยยังมี gap ให้ทำกำไรอยู่อีกนิดหน่อยนะประมาณ สิบ เกือบประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ เค จี ไอ นะครับก็มองว่าการฟื้นเนี่ยฟื้นได้แบบ V shape ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวน รถยนต์ที่ใช้ทางด่วนกับผู้โดยสารใน เอ็ม อาร์ ที นะครับก็คือฟื้นตัวขึ้นค่อนข้างเร็วนะเขาก็เลยมองว่าเราน่าจะซื้อได้นะครับและราคาพื้นฐานนะครับปี หกสี่ ก็มองว่าอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับทางด้านหยวนต้าเนี่ยก็มองว่าไม่น่าจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วแหละนะครับก็ประเมินราคาออกมาได้ใกล้เคียงกันนะครับก็อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะฮะก็ยังแนะนำให้ซื้อด้วยเช่นกันนะครับทาง Maybank นะก็มองว่าได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วแหละนะครับงบ คิว สาม เนี่ยน่าจะออกมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ก็ยังคงแนะนำซื้อนะครับราคาที่คาดการไปในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยเขาให้สูงถึง สิบสาม บาทเลยทีเดียวนะครับทีนี้ส่วนตัวผมนะก็มองว่ามันก็ผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้วนะครับถ้าไม่มี second wave เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรที่ผิดปกติแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามองไปในอนาคตนะครับก็จะมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับน่าจะน่าจะประมูลได้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการที่จะต้องลงทุนเพิ่มนะครับก็ไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะมีปัจจัยลบอะไรเข้ามาเพิ่มแหละนะครับแล้วก็รวมทั้งช่วงนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีข่าวดีที่จะมาดันราคาหรือจะมีข่าวร้ายที่จะมาทำให้ราคาลดลดลงมานะครับโอเคและนั่นก็เป็นมุมมองของผมนะครับที่มีต่อ BEM นะก็จัดว่าเป็นธุรกิจผูกขาดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าในช่วงนี้นะความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็มองว่าอาจจะเข้าเก็บได้นะครับแต่ว่าใครที่คิดว่าจะเข้าไปซื้ออะไรพวกนี้นะครับผมอยากให้ศึกษาข้อจำกัดอะไรบางอย่างด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของ อายุสัมปทานหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะมันมีผลกระทบต่อรายได้ด้วยแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มันก็มี มันก็มีข้อตกลงใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็คือความเห็นทั้งหมดที่ผมมีนะครับสำหรับ วี ไอ ส่องหุ้นในคลิปนี้นะครับส่งคำถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับ แอท Kelly VI Coach นะครับได้เช่นเดิมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่ช่อง Facebook ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะมาพูดถึงหุ้นอะไรนะครับก็อยากฝากให้พวกเราติดตามกันนะครับอย่าลืมกดสัญลักษณ์รูปกระดิ่งด้วยนะครับพอมีคลิปใหม่ออกมาเราจะได้รับแจ้งเตือนในมือถือเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ